ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี FORD RMA เป็นศูนย์บริการมาตรฐานที่ได้การรับรองจาก Ford ประเทศไทย เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจกับคุณภาพงาน คลิปนี้จะพูดถึง 4 ขั้นตอนหลักในการซ่อมรถให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนการตรวจรับรถก่อนเข้าซ่อม เมื่อลูกค้านำรถเข้าซ่อมที่ FORD RMA ทางเจ้าหน้าที่รับรถจะมีการตรวจรถลูกค้า ก่อนที่จะส่งรถให้ช่างดำเนินการจัดซ่อมในขั้นตอนต่อไป ทางทีมช่างจะมีการตรวจสอบรถของลูกค้าอีกหนึ่งครั้ง ระบบไฟต่างๆ ระบบไฟเตือนของหน้าปัด และตรวจสอบสีของลูกค้า กระบวนการซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ หลังจากที่ตรวจสอบแล้ว ทางทีมช่างก็จะนำรถเข้าไปจัดซ่อมตัวถังและสี โดยช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ที่สำคัญทาง FORD RMA ของเราใช้อะไหล่แท้ของ Ford 100% ขั้นตอนการพ่นสี ในขั้นตอนการพ่นสีรถยนต์ ทางช่างของเราได้มีการอบรมโดยบริษัทสี ของเราใช้สีโคแม็กซึ่งเป็นสีคุณภาพสูง มีความแข็งแรงทนทานเงางาม ตรวจสอบขั้นตอนสุดท้ายก่อนส่งมอบรถถึงมือลูกค้า ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบของเราจะมีการตรวจสอบงานซ่อมตัวถัง ตรวจสอบงานสี ตรวจสอบระบบกลไกต่างๆของรถยนต์ ประกอบชิ้นส่วนของรถยนต์ทุกชิ้น ขันน็อตทุกตัว ไฟส่องสว่างของลูกค้าทุกดวง ตรวจสอบแรงดันลมยาง ตรวจสอบทุกอย่างก่อนที่จะส่งมอบให้ถึงมือลูกค้า เมื่อรถยนต์ของคุณเกิดอุบัติเหตุ คิดถึง FORD RMA เราซ่อมได้ทุกกรณี มีบริการซ่อมด่วนและที่สำคัญ รับประกันงานซ่อม 1 ปี